ก็แสดงความยินดีกับนางเอกสาวแพรวธิดาเสียงวิหคครับพี่น้อง มื้อนี้สามโมงเช้าเก้านาฬิกาครับ เป็นฤกษ์งามยามดีสำหรับการฉลองคืนบ้านใหม่ของนางเอกสาวดาวจรัสฟ้าแพรวธิดาเสียงวิหคครับพี่น้อง นี่ก็แสดงความยินดีกับหมอลำนะครับนางเอกสาวเสียงวิหคนกพงศกรนะครับพี่น้อง โดยก่อนหน้านี้นะครับเพิ่นก็ได้โพสต์นะครับ ตั้งแต่ หามือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เก้ามกราคมครับพี่น้องก็เป็นฤกษ์งามยามดีครับ วันที่เก้ามกราคมงานฉลองขึ้นบ้านใหม่นางเอกสาวดาวจรัสฟ้าแพรวธิดาเสียงวิหคครับพี่น้อง อ่ายามมื้อแลงนะครับ เพิ่นก็มีคอนเสิร์ตพงศกรแบรนด์นะครับเต็มวงโชว์นะครับเล่นเวลาทุ่มหนึ่งถึงตีหนึ่งครับพี่น้องมื้อนี้อ่า มี stream ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ อ่าคิดถึงนางฟ้าว่าซั่นว่านะครับ เพื่อทำบุญหานางเอกอิงดาวดาริกานะครับมอบรายได้ stream ไลฟ์ทั้งหมดให้ทางครอบครัวนางเอกอิงดาวครับ เออนี่ครับเพิ่นมี stream ไลฟ์สดนะครับรายได้ในการไลฟ์ stream นะครับเพิ่นก็จะมอบให้ครับ อ่า ครอบครัวของนางเอกอิงดาวนะครับเนาะ และยังมีผ้าป่ามอบให้ทางวัดบ้านเกิดน้องแพรวอีกนำงานนี้นางเอกแพรวผ้าทั้งมวลและเอาบุญอย่าลืมมาเอาบุญนำกันเด้อครับสถานที่แสดง บ้านนางเอกแพรวนะครับบ้านโพนสูงอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับงานบุญเก้านาฬิกานะครับมื้อนี้เพิ่นก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับสามโมงเช้าเก้านาฬิกาครับ หลังจากนั้นเนาะเที่ยงนะครับเพิ่นก็เชิญชวนนะครับรับประทานอาหารเที่ยงนะครับเนาะอ่าแล้วก็ชมคอนเสิร์ตนะครับหมอลำนะครับของคอนเสิร์ตพงศกรแบรนด์วัดป่าศรีชมพูจิตวิเวกตำบลโพนสูงอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีเป็นการแสดงประมาณทุ่มหนึ่งถึงตีหนึ่งครับพี่น้อง อ่าก็แสดงความยินดีกับนางเอกสาวนะครับเสียงวิหคแพรวธิดาดาวจรัสฟ้านะครับเด็กเพิ่นมีฉายานะครับตามที่เพิ่นไปแสดงนะครับ ฉายาดาวจรัสฟ้าวสันวาครับ ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับน้องแพรวธิดานี่นะครับก็ได้เฮ็ด บ้านนะครับฉลองขึ้นบ้านใหม่นะครับจากเป็นสาวหล่อกลายเป็นสาวหวาน นะครับ ถึกใจหนุ่มๆกัน ไปตามๆกันละครับพี่น้องก็แสดงความยินดีกับ นางเอกสาวนำนะครับโดยมีนะครับนกพงศกรนะครับผู้บริหารวงหมอลำเสียงหกนะครับไปแสดงความยินดีถึงบ้านนะครับโดยเพิ่นให้มังกรทองนะครับเอ่อเซอร์ไพรส์แพรวธิดานะครับ ก็ถือว่า เป็นฤกษ์งามยามดีเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ได้หลายคนเองนะครับวันที่เก้ามกราคมนี่ถือว่าเป็นบุญนะครับที่เป็นมื้อที่เป็นบุญฉลองนะครับเป็นวันดีนะครับสำหรับผู้จะขึ้นบ้านใหม่นะครับหรือผู้จะทำบุญอย่างต่างๆมื้อนี้ก็หลายๆที่หลายๆบ่อนเนาะเพิ่นก็ทำการขึ้นบ้านใหม่นะครับก็เป็นน้ำพักน้ำแรงของแพรวธิดาเองเนี่ยแหละครับ นะจากการ เป็นศิลปินนะครับนางเอกของหมอลำเสียงวิหคนะครับเพิ่นก็ได้ฝ่าฟันนะครับ จนประสบความสำเร็จก็ถือว่าปังปังปังนะครับจนมีแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับมาให้กำลังใจ support กันเพิ่นเป็นจำนวนหลายคับคั่งเลยทีเดียวสำหรับ นางเอกสาวแพรวธิดาคนนี้นะครับพี่น้องถือว่าจากสาวหล่อกลายเป็นสาวหวานไปซะแล้วครับพี่น้องถือใจหนุ่มๆกันแม่นบ่ครับพี่น้องเออบ่าวเอก็แสดงความยินดีกับ นางเอกสาว แพรวธิดาเสียงวิหคนำเนาะครับเนาะโอ้ย บ้านเพิ่นก็งามงามพี่น้องครับ ก็ถือว่าเพิ่นประสบความสำเร็จหลายๆอย่างแล้ว ก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี ครับพี่น้องแล้วก็ ศิลปินนะครับหลายๆคนเนาะเข้ามาให้กำลังใจแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ดังกล่าวที่ นางเอกสาวแพรวธิดานะครับเพิ่นได้โพสต์งานบุญมื้อนี้นะครับวันที่เก้ามกราคมนะครับ อ่าหลายๆคนก็โพสต์ว่าจั่งซี้ครับยินดีกับคนเก่งนางเอกแพรวธิดาด้วยนะคะยินดีด้วยครับ อ่าผู้นี้ก็ว่า อยู่ดีมีสุขครับคนเก่งน่ารักอีกคนหนึ่งของเสียงวิหค ยินดีด้วยค่ะแพรวธิดาคนเก่ง ยินดีกับนางเอกแพรวเด้อค่ะดีใจน้ำหลายที่มีนางเอกหมอลำบ้านเดียวกันจ้า ยินดีกับคนเก่งด้วยจ้ายินดีกับนางเอกคนเก่งด้วยนะคะ อ่าผู้นี้ก็ว่ายินดีกับคนเก่ง ในดวงใจจ้ายินดีด้วยนะคะคนเก่งสวยงามครับยินดีกับธิดาน้อยคนเก่งด้วยจ้า แม่ยินดีด้วยนะคะแพรวคนเก่งสวยน่ารักมากๆนี่ครับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับต่างกับเขาไปให้แสดงความยินดีนะครับกับนางเอกสาวแพรวธิดานะครับพี่น้องอ่าหลายๆปีที่ผ่านมาเพิ่นก็สร้างความสุขให้แฟนคลับ เอฟ ซี ให้ได้ม่วนได้ซื่นกันหน้าเวทีนะครับพี่น้องก็ถือว่า บ่ธรรมดานะครับสำหรับ แพรวธิดาคนนี้เพิ่นก็ได้ประสบความสำเร็จแล้วบ่ว่าจะเป็นบ้าน นะครับเป็นรถนะครับเพิ่นก็ได้มานะครับคู่ใจเพิ่นแล้วนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เพิ่นก็ได้ไปออกรถป้ายแดงเนาะครับเนาะอ่ามื้อนี้เพิ่นก็ประสบความสำเร็จแล้ว เป็นมื้อมงคลฉลองขึ้นบ้านใหม่ของนางเอกสาวนะครับก็ถือว่าปังๆแห้งนะครับพี่น้องสำหรับ นางเอก นะครับคนนี้เนาะอ่าก็มีศิลปินหลายๆคนกับมาร่วมความยินดีนะครับแสดงความยินดีนะครับฉลองขึ้นบ้านใหม่กับนางเอกสาวนะครับมื้อแลงนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาถึงตีหนึ่งนะครับพบกับนกพงศกรแบรนด์นะครับกับมีนะครับนกพงศกรแล้วก็น้องอ๊ะอายนะครับอ่าแล้วก็เอกวิรศักดิ์นะครับนี่ก็มาร่วมนะครับแสดงในค่ำคืนนี้นะครับแสดงสมโภชนะครับมหรสพนะครับงานฉลองคืนบ้านใหม่นะครับก็มีสตรีมไลฟ์สดนะครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ไปซื้อบัตรออนไลน์นะครับผ่านเพจของนกพงศกรนี่แหละว่าสันว่านะครับอ่ารายได้ทั้งหมดนะครับเพิ่นก็จะมอบให้กับนางเอกอิงดาวนะครับเพิ่นก็สิมอบให้ครอบครัวนางเอกอิงดาวเพิ่นนะครับก็ถือว่าเป็นคนใจบุญสุนทานนะครับอีกคนหนึ่งนะครับอ่ากับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับอยู่ใกล้กับไปให้กำลังใจไปแสดงความยินดีกับนางเอกสาวแพรวธิดาศรีมงคลก็แล้วกันเนาะครับมื้อนี้นะครับพุ่นละไปทางด้านของอ่าวัดป่าศรีชมพูจิตวิเวกตำบลโพนสูงอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับเอ่อผู้ใดไปบ่ได้นะครับก็ไปซื้อบัตรไล่นะครับกลุ่มปิดเพิ่นก็แล้วกันเนาะครับเนาะเออเพื่อจะเป็นรายได้นะครับส่งต่อครอบครัวนางเอกอิงดาวนำนะครับพี่น้องกับอยู่ไกลกับไปกำลังใจกันก็แล้วกันเนาะครับเนาะอาพ้อกันคลิปต่อไปครับอย่าลืมให้กำลังใจบ่าวเอ๋นำกันแล้วกันเนาะครับเนาะสวัสดีครับ